สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้พามาดูกระบะหัวเดียวนะมี2คันนะครับก็เป็น Nissan Big M นะครับ อยู่ข้างหลังผมนะจะมารีวิวให้ชมไม่ได้เจอกัน6วัน คิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะมาก็ขอกำลังใจโดยการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้งนะครับ ทักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะช่วงนี้ฝนมันเริ่มจะมาอีกแล้วนะครับตกทุกวัน เพราะมันฝนตกผมก็ไม่ค่อยได้ออกมานะพื้นยังแฉะอยู่เลยนะพื้นยังเปียกอยู่เลย โอเคปะเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพามาดู2คันนี้นะครับเป็น Nissan Big M นะทั้งคู่นะครับก็คนละยุค กันนะก็หัวเดียว2คันเลยนะครับ แต่ที่ติดเครื่องอยู่นะก็จะมารีวิวให้ชมกันเลยเดี๋ยวทดลองขับขี่ด้วยโอเคไป ก็มี2คันนะครับก็ราคาหลักหมื่นทั้งคู่นะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นการรีวิวโดยการรีวิวคันนู้นก่อนดีกว่านะครับ ป้ายทะเบียนนี่ขอนแก่นเลยนะครับบล3507นะ เป็น Nissan Big M นะครับคันนี้ติดเครื่องอยู่นะ อันนี้กระบะหัวเดียวราคาหลักหมื่นนะครับ เล่มทะเบียนก็อยู่นี่ละ ทะเบียนอยู่ดีแล้วเอกสารพร้อมโอนนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าคันนี้วันจดทะเบียนน่ะเป็นรถปีไหนกันแน่นะเอกสารพร้อมโอนทุกคันนะครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ ก็วันจดทะเบียนของคันนี้นะครับ19 มกราคม 2532นะครับสีน้ำเงินสีตรงเล่มนะเครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ คันนี้ TD25 นะ TD25 นะคันนี้นะ อันนี้กระจกดีนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ ล้อเดิมๆนะครับรถพร้อมใช้งานนะติดเครื่องอยู่นะ อันนี้ฟังอยู่นี่ติดเครื่องอยู่นะ เสียงนี่ใสๆเลยปิ๊งๆแต่ว่าสีไม่ค่อยสวย ตามอายุการใช้งานนะครับ เริ่มต้นคันนี้ก่อน นะ สีไม่สวยแหละแต่ว่า รถราคาหลักหมื่นนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวขอแอบดูภายในเลยดีกว่านะไหนๆก็เปิดประตูหน่อย นะครับ ตรงนี้มีรูใส่ลำโพงตัวนี้ ไม่ได้ปิดไว้นะครับ เพราะ ติดเครื่องอยู่นะครับคันนี้นะ จอเหลี่ยมนะครับ โอเคภายในประมาณนี้ เดี๋ยวขอดูเช็ดสีหน่อยดีกว่า นะครับ โอเค แต่สีไม่สวยนะครับกระบะก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ติดเครื่องอยู่แต่เสียงนิ่มนะติดเครื่องอยู่นะครับ ป้ายขอนแก่นนะคันนี้ ระบบไฟใช้ได้นะ แต่ขอดูใต้ท้องหน่อยกันชนท้ายด้วยนะครับคันนี้ คันนี้ไม่มียางอะไรนะ เปิดได้ไหมกระบะหลังเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน แน่ กระบะหลังเปิดได้ครับ บรรทุกได้เลยคันนี้ วิ่งทางไกลนี่ฉิวๆเลย เดี๋ยวฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เปิดประตูมา กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ใช้งานได้ กระจกใช้งานได้นะครับ มาขอมานั่งดูก่อน เลขไมล์ไปเท่าไหร่แล้วล่ะคันนี้ขอดูเลขไมล์หน่อย โอ้มองไม่ชัดแล้วอะ239,918นะครับ อ๋อ เอ๊ มีแอร์ด้วยเหรอ เฮ้ยมีลมออกมา แต่ไม่ค่อยเย็นนะ มีลมออกมา นี่ต้องไปเช็คน้ำยาแอร์นะแต่ได้ว่าทำงานอยู่นะ ครับมีลมเป็นเหมือนไอเย็นๆนิดๆหน่อยๆนะพี่เป็นแบบไอเย็นอยู่นะครับ โอเคอยู่ ดูแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวลองเร่งสักหน่อยดีกว่านะครับ โอ้ เร่งพุทตามเท้าเลยนะครับ ไปทดลองขับขี่กันดีก่อนเนาะ แล้วค่อยมาดูเครื่องนะครับเดี๋ยว พาไปทดลองขับขี่ดีกว่าแล้วค่อยกลับมาดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ อยากลองขับขี่ดูอ่ะนี่ก็มี นี่ ข้างบนนะครับด้านบน ข้างหลังผุไหมไม่ผุนะข้างหลัง เดี๋ยวขอดูข้างหลังนิดนึง นี่ครับด้านหลังนะครับก็ไม่ผุนะ ข้างหลังไม่ผุ โอเคไปลองทดลองขับขี่กันดีกว่าแล้วค่อยมาดูเครื่องยนต์นะ ไปครับ ไม่ขึ้นแล้วนะครับคันนี้ขึ้นแต่นาฬิกานะ เกียร์เข้าได้นะครับไม่หลุดไม่รวมนะ เข้าได้ปกตินะครับ โอ้ยพุดพุดพุดเหมือนกันวิ่งดีอยู่ เร่งดีนะครับ พวกระบบเบรกพวกระบบต่างๆนี่ใช้งานได้อยู่นะ เป็นรถเก่าแต่ว่าก็วิ่งดีอยู่นะครับ นะ ใช้ได้ใช้ได้ ก็วิ่งไวอยู่นะครับเนี่ย ไว้บรรทุกอะไรก็ โอเคเลยนะครับ เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์5เกียร์นะนี่เข้าเกียร์4อยู่นะ เดี๋ยวเข้าเกียร์5ก่อน เข้าเกียร์5แล้วครับวิ่งปกติเลย ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลองเร่งดูสักหน่อยแล้วเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากจะมาทดลองขับขี่แบบนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยดีกว่าก่อนที่จะกลับ เนาะ เดี๋ยวขอแวะดูเครื่องยนต์ก่อนดีกว่า ระบบไฟเลี้ยวก็ใช้ได้นะเนี่ย เบรกก็ใช้ได้โอเค นะครับเครื่องยนต์ เครื่องเดินเบาได้ปกตินะ ก็สำหรับคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทเครื่องโอเคเลยนะครับลองขับและไม่มีปัญหานะครับ นะสำหรับใครสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคันนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้วตอนนี้ไม่รู้ในกล้องนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยลงมาแล้วล่ะ ฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวผมต้อง ต้องหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอฝนหยุดแล้วจะมาถ่ายคันนี้ต่อมาตอนนี้ตกแล้วกลัวจะเปียกนะ โอ้โหฝนตกหนักทุกวันนะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะปิดวิดีโอไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์เปียกนะครับ มีอุปสรรคในการทำงานนะ ก็โอเควันนี้ประมาณนี้ก่อนกดติดตามไว้พรุ่งนี้มีนัดกันดูคันนี้เนาะ เดี๋ยวผมรอฝนหยุดแล้วผมก็จะถ่ายเลยแหละนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะก็ขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอไว้สักหนึ่งครั้งและพรุ่งนี้เรามีนัดกันเหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ